สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคนที่เกิดในเดือนสิงหาคม ซึ่งอันนี้เป็นการทำนายโดยรวมและ อาจจะเป็น ตัวคุณเองหรือคู่ของคุณที่กำลังมีความรู้สึกกับคุณแบบนี้ หรือว่าอาจจะเป็นคุณที่ถูกกระทำหรือว่าคุณเป็นฝ่ายที่กระทำกับคู่ครองของคุณ คลิปวิดีโอนี้จะบอกให้คุณได้รู้เห็นความรู้สึกของคู่ครองคนใกล้ตัว ว่า เอ่อตอนนี้อ่ะเขารู้สึกยังไงจากการที่คุณปฏิบัติต่อกัน ก็หวังว่า คุณจะใช้คลิปวิดีโอนี้ให้เกิดประโยชน์และอย่างมีสติ ในการดำเนินชีวิต เอ่อคู่หรือว่าเอ่อคนรักของคุณในสิ่งที่ถูกที่ควรน่ะใช้หน้าที่ของคุณในแบบที่ว่า ช่วยเหลือพึ่งพากันแทนที่จะมานั่งเอาเปรียบหรือว่าทำอะไรลับหลังกันอันนี้ก็คือเจตนาที่ผู้จัดต้องการ ที่จะสื่อสารความหมายของไพ่แล้วก็ได้ หาคำทำนาย ที่แม่นยำแล้วก็ซื่อสัตย์เพื่อให้คุณมีสติในการใช้ชีวิต เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้น การทำนายกันเลยไพ่ใบแรกคุณได้ ไพ่เก้าไม้เท้า แล้วก็สถานภาพของคุณ ในช่วงเวลานี้คือไพ่แปดถ้วย ก็เป็น สถานการณ์ที่ คุณมีความรู้สึกว่า ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันมีอะไรแปลกๆอะนะ หรือไม่งั้นน่ะ ความรู้สึกของคุณที่ เอ่อเหมือนกับว่าคุณจะต้อง พยายามที่จะต้องรักษาความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ยทั้งๆที่คุณเนี่ยได้ก็ ก็ได้พยายามที่จะ เอ่อสร้างความมั่นคง ในความสัมพันธ์แล้วปกป้องคุ้มครองสิ่งที่คุณควรจะต้องรักษาอันนี้ไว้อะนะ ทั้งๆที่คุณเนี่ย เจ็บปวดแหละผ่านเรื่องราวร้ายๆมามากมายการให้โอกาสกันการทำร้ายจิตใจกันอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณที่ผ่านมาแล้วในเหตุการณ์นี้เหมือนกับว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย มีความคิดที่จะออกจากความสัมพันธ์แล้วนั่นก็คือ พลังงานของไพ่แปดถ้วย ทีนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณน่ะจะต้องนำมา เตือนสติตัวคุณเองว่า คุณเป็นฝ่ายทำให้คู่ของคุณรู้สึกแบบนั้นหรือเปล่า หรือว่าตัวคุณเนี่ยเป็นฝ่ายถูกกระทำ เพราะว่าอันนี้เราดู ดวงในเรื่องความสัมพันธ์ก็อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้ ที่ตอนนี้เนี่ย ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยหนักใจอยู่ นั่นก็เป็นพลังงานของไพ่เก้าดาบด้วย คือเหมือนกับว่า การอยู่ในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย อีกคนนึงเนี่ยเป็นฝ่ายได้เปรียบ แล้วก็มองไม่เห็นคุณค่ากัน หรือไม่งั้นเนี่ยพลังงานของไพ่คิงถือเหรียญเนี่ยนะ ก็เป็นสถานการณ์ที่ใครบางคนเนี่ย มีแต่เรียกร้องนะ แล้วก็ไม่มีความเอ่อ พอดีอ่ะ พอดีในความต้องการของตัวเองอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทอง แล้วก็เรื่องการที่ว่า มองหาสอดทราย เอ่อ ความเจ้าชู้ หรือว่ามองหาข้อเปรียบเทียบข้อติติงให้กับคู่ตัวเองอยู่ตลอดเวลา แล้วพลังงานของไพ่สามดาบ อันนี้ก็ เอ่อเป็นสถานการณ์ที่ อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย เหมือนได้รับความเจ็บปวดอะแต่เขาก็เลือกที่จะอยู่ตรงนี้ บวกกับพลังงานของไพ่เดอะสตาร์หมายความว่า ต่อให้คุณเป็นทุกข์ในความสัมพันธ์เนี้ย เอ่อ คุณก็ยังเลือกที่จะประคับประคองเลือกที่จะอยู่ตรงนี้ ไม่ว่าจะด้วยหน้าที่หรือว่า เอ่อหน้าตาหรืออาจจะเป็นเพราะว่าครอบครัวมีลูกด้วยกันมีธุรกิจทำอะไรด้วยกัน อันนี้ก็แล้วแต่เหตุผลที่คุณเลือกตัดสินใจ แต่ก็ มันมีบางสิ่งที่อยากจะย้ำเตือนคุณว่า ในเหตุการณ์นี้ขอให้คุณเนี่ย นำ ความรู้สึกอะนะหรือว่าการกระทำที่คุณมีต่อคู่ของคุณอะ เอามาทบทวนตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าในเหตุการณ์นี้ ใครบางคนเขาแพลนที่จะออกจากความสัมพันธ์นั่นก็คือ ไพ่ อัศวินถือถ้วยแล้วก็ไพ่แปดถ้วย บวกกับ ไพ่สามดาบแล้วก็เดอะสตาร์ หมายความว่าคนคนนี้เขารอจังหวะรอโอกาสที่ดีๆจะเข้ามาหรือไม่งั้นเนี่ยรอโอกาสที่เขาตั้งตัวได้ หรือ ออกจากความสัมพันธ์นี้ได้เนี่ยเขาก็พร้อมที่จะไปแล้วนะเพราะว่า เหมือนกับเขาเหนื่อยอะเหนื่อยกับ ความรู้สึกที่จะต้องเอ่อเป็นฝ่าย รองรับอารมณ์หรือว่าจะต้องทำทุกอย่างในสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งเรียกเรียกร้องอะ หรือไม่งั้นน่ะคู่ของคุณน่ะ ก็อาจจะเป็นพวกแบบว่า มองไม่เห็นคุณค่ากันอะเป็นประเภทแบบหล่อเลือกได้สวยเลือกได้อะไรแบบนี้ แต่ก็ อยากจะเตือนคุณว่าในเหตุการณ์เนี้ย คุณทำให้คู่ของคุณเนี่ย มีความรู้สึกที่ เหมือนแบบเป็นทุกข์อ่ะกินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วเขาก็เริ่มถอดใจแล้ว นะไพ่ไพ่เก้าดาบไพ่แปดถ้วยไพ่สามดาบ ก็เป็นสิ่งที่เอ่ออยากจะย้ำเตือนให้คุณรู้ว่าสถานะของคุณคู่ครองของคุณ ตอนเนี้ยเขาคิดยังไงแล้ว และถ้าเกิดว่าคุณยังหลงตัวเองเพราะว่าเอ่อพลังงานของไพ่คิงถือเหรียญเนี่ย เป็นพลังงานของคนที่ ค่อนข้างที่จะไม่เห็นคุณค่ากับคู่ครองหรือว่าสิ่งที่เขามีในตอนเนี้ย ซึ่งเร็วๆเนี้ยเขาก็อาจจะสูญเสียความมั่นคงตรงนี้ไปซึ่งก็ยังทำนั่งทำหน้าลอยหน้าลอยตา ยังไม่รู้ตัวอันนี้ก็บอกให้รู้ไว้เลยว่าถ้าเกิดว่าคุณเกิดในเดือนสิงหาคม ถ้าคุณทอดทิ้งแฟนคุณหรือว่าคุณทำอะไรที่เป็นการทำร้ายจิตใจกันนะไม่เห็นคุณค่ากัน ก็บอกได้เลยว่าคุณเตรียมใจไว้เลย การที่คุณคิดว่าคุณหล่อเลือกได้ตอนนี้คุณก็จะถูกทิ้งได้เหมือนกัน แล้ว ความสัมพันธ์กับคนคนนี้บอกได้เลยว่า เขาอะ รักคุณแล้วก็พยายามปรับตัวแล้วก็มีความอดทนกับคุณมากๆเลยถ้าคุณเป็นฝ่ายกระทำเขา ถ้าเกิดว่าคุณเสียคนคนนี้ไปอะนะคุณก็หาใครไม่ได้แล้วแหละคุณก็จะ เอ่อมีแต่เล่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยหาคนที่จะมา รักแล้วก็จริงใจแล้วพยายามที่จะประคับประคองนะความสัมพันธ์ครอบครัวความมีหน้ามีตาการที่เขาทำตัวให้ เอ่อเป็นประโยชน์แล้วก็คอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณตลอดเวลาแต่ ใครบางคนในเหตุการณ์นี้กลับเหลิง อันนี้ก็ขอให้คุณน่ะ นำผลการทำนายในครั้งเนี้ยไปพิจารณา อย่าคิดว่าผู้จัดเนี่ย ต่อว่ากันหรือว่า ทับถมคุณ อย่าให้คุณ คิดไปในด้านนั้นให้คุณคิดว่า คุณน่ะคือคนสำคัญเพราะว่าผู้จัดมีหน้าที่ทายแต่ไพ่อ่ะเขาต้องการที่จะสื่อสารกับคุณ ก็ขอให้คุณน่ะมีสตินะแล้วก็ปฏิบัติต่อคนที่คุณ เอ่อมองข้ามอ่ะแต่เขาอ่ะรักคุณ เห็นคุณค่ากันเพราะว่าคุณกำลังจะเสียเขาไปแล้ว อันนี้ก็คือสิ่งที่ ผู้จัดแล้วก็ไพ่ต้องการจะสื่อสารกับคุณ แล้วก็ถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ ก็ช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะและถ้าคุณคิดว่า คนใกล้ตัวของคุณน่ะ เขามีคุณค่ามีความสำคัญกับคุณถึงแม้ว่าคุณจะ หลงลืมตัวเองคุณยังมีเวลาที่จะกลับตัวกลับใจที่จะรักษาความสัมพันธ์อันนี้ไว้ได้ เพราะว่าไพ่ The Star เนี่ย บวกกับไพ่สามสามดาบ ก็หมายความว่าคนคนนี้ เขารักคุณมากๆแหละเขาพร้อมที่จะให้โอกาสคุณ นะแต่ในเวลาเดียวกันเขาก็พร้อมที่จะให้โอกาสตัวเขาเองด้วย ก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ให้คนอื่นเพื่อที่จะได้เป็นวิทยาทานให้แก่กัน ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ